สวัสดีครับ วันนี้ อยู่บ้านนะครับ หลบโควิดอยู่บ้านเมื่อวานไปไหว้เจ้าที่แม่กลองมาครับ ก็เลยไปซื้อนี่ครับ เนื้อปู วันนี้จะมาทำเสนอเมนูไข่เจียวปูครับ นะฮะ นี่ครับ ตั้งกระทะนะครับไฟอ่อน ไข่เจียวน่าจะต้องใช้ไฟแรงๆนะครับ แต่ตั้งไฟอ่อนไว้ก่อนดีกว่ามือสมัครเล่นนะครับ มือสมัครเล่น ใส่น้ำมันพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ คนกินชอบไม่ต้องเยอะใช่ไหมต้องกินน้ำมันเยอะนะ นี่มันเยอะไม่ดีช่วงนี้อ้วนเป็นตุ่มเลยครับอยู่บ้าน เปิดน้ำมันก่อนแล้วก็โอ้โหเมื่อวานเนี่ยไข่นะครับโลตัสหมด เกลี้ยงเซเว่นหมดโอ้โหโชคดีด้วยที่ตลาดนัดมาครับนี่ครับเหมามาแผงนึงเลยครับ เดี๋ยว สองฟองสองฟอง นะครับ ว่าหมดทริปโควิดนี้น่าจะทำอาหารเป็นหลายอย่างนะฮะ นี่คุณตากล้องระวังร้อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ซอสแม็กกี้ครับ ลืมซื้อน้ำมันหอยครับไม่เป็นไรก็แค่นี้พอ หยอดนะครับแม็กกี้กับ นี่เรียกอะไรนะ ทาคุมิอิยะ เหมือนโฆษณาขายของให้เขาเลย
ทำเป็นไหมเนี่ย
หยอดไปนิดหน่อย ผมว่าไข่สองฟอง เจียวนะครับเนื้อปูเน้นๆฮะเนื้อปูเน้นๆ ไข่เจียวปูนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากเจ๊ไฝประตูผีนะฮะ เนื้อปูเน้นๆเนื้อปูเน้นๆ ดูนะครับดูข้อมือครับ ไม่ได้ตี percussion หลายวันครับ รัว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  พร้อมยังครับ ลงกระทะแล้วครับคุณตากล้อง one two three โอ้โห เมนูหนีตายฮะ จ้าระวังระวังน้ำมันระวังน้ำมันลูก เราควรเบาไฟไหม พอดีว่าพ่อครัวหัดใหม่ฮะ นิดหน่อยฮะนี่ฟูฟูครับฟูฟู ไข่เจียวปูครับ by Knotpercussion บ๊ายบาย